มาถึงเรื่องของการซื้อสินค้าแล้ว ถ้าเราเป็นสมาชิกนะครับเราเอ่อเราจะต้องมาซื้อสินค้าในระบบนะครับเราไปซื้อผ่านเว็บไซต์ไม่ได้ ในการซื้อสินค้าในระบบเนี่ยนะครับเราจะต้องมีเงินในระบบนะครับซึ่งเราเรียกว่า E Credit นะครับ ในการซื้อสินค้าเนี่ยเราจะต้องมีเงินในระบบนะครับซึ่งเรียกว่า E Credit เนาะตรงนี้เรียกว่า E Credit เราต้องมีเงินในระบบบางคนก็อาจจะเป็นศูนย์อยู่นะครับเราจะต้องเติมเงินเนี่ยหรือเติม E Credit เข้าไปในระบบก่อนนะครับตามจำปริมาณสินค้าที่เราต้องการซื้อนะครับเราถึงจะซื้อสินค้าได้อ่ะวิธีการเติมนะครับก็คือให้เราเองนะครับมาที่ E Credit ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะให้เรามองหานะฮะเมนูที่มันเขียนว่าเติม E Credit อัตโนมัติตรงนี้ นะครับ กดเข้าไปนะครับตรงหน้าเติม E Credit นะครับให้ทุกคนดูไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องซื้อสินค้าหรือสมัครให้กับทีมงานให้เขาโอนเงินมาให้เราละเราต้องซื้อ E Credit ให้เป็นพอเรากดตรง e เติม E Credit ตรงนี้นะครับหน้านี้เนี่ยเติมใส่รหัสสมาชิกของเราเข้าไปนะครับใส่รหัสสมาชิกของเราเข้าไปพี่กบจะใส่รหัสสมาชิกตัวเองแล้วกดค้นหาแบบนี้ มันก็จะมีชื่อของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับมีชื่อของเราขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ อ่านามสกุลแบบนี้แล้วก็ E Credit เราก็อาจจะใส่ตัวเลขนะครับ เอ่อสองร้อยสี่สิบเก้านะครับกาแฟสองร้อยสี่สิบเก้าแบบนี้ใช่ไหมครับใส่ตัวเลขเข้าไปแล้วก็กดกดตรงนี้นะครับเนี่ยกดตรงนี้ จ่ายผ่านแอปธนาคาร แล้วก็กดดำเนินการต่อแค่นี้ครับเราจะได้ คิว อาร์ Code ขึ้นมา เราก็พอได้ คิว อาร์ Code ขึ้นมาเนี่ยเราก็ไป mobile เราก็เซฟรูปไว้แล้วก็เอาไปจ่ายผ่านแอปธนาคารแค่นั้นครับระบบมันก็แอปธนาคารก็จะตัดตัดตรงนี้สแกนตัดแล้วก็ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าคุณชำระเงินสำเร็จ โอเคไหมครับมันก็จะขึ้นชำระเงินสำเร็จพอชำระเงินสำเร็จเสร็จปุ๊บนะครับก็กลับไปหน้าหลัก E Credit ที่เราเติมเมื่อกี้เนี่ยนาทีนะฮะ กลับไปที่หน้าหลัก E Credit ที่เราเติมเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะขึ้นตรงช่องตรงนี้นะครับตรง E Credit พอเรามี E Credit แล้วนะครับ พอเรามี E Credit แล้วเราก็ไปทำการสั่งซื้อสินค้า นะครับสั่งซื้อสินค้าวิธีการสั่งซื้อสินค้าก็สั่งซื้อผ่านเข้าที่ E Credit เหมือนเดิม กดที่ E Credit นะครับแล้วก็มาที่เมนูสั่งซื้อสินค้าตรงนี้นะครับกดเข้าไปแบบนี้นะครับอ่าใส่รหัสสมาชิกของเราครับว่าเราต้องการสั่งซื้อผ่านรหัสสมาชิกอะไรนะครับแล้วก็กดค้นหาเข้าไปแบบนี้นะครับมันก็จะมีชื่อสมาชิกขึ้นมาแบบนี้มีชื่อ E Credit คงเหลือในระบบแบบนี้ ในการซื้อสินค้าเนี่ยนะครับผ่านระบบสมาชิกเนี่ยมันจะมีการซื้อสามแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือเป็นการซื้อสะสมเพื่อเพิ่มตำแหน่ง นะครับในกรณีที่เราสมัครเข้ามาเป็นเพอร์ยี่สิบคะแนน เราต้องการซื้องาดำไปลองกิน ต้องการซื้อผักอัดเม็ดไปลองกินนะครับ เราได้คะแนนเนี่ย เราต้องการให้เขาแจงคะแนนลงไปเพิ่มตำแหน่งให้เรา เราก็มาจิ้มเพิ่มตำแหน่งนะครับ หรือเราต้องการซื้อสินค้าเพื่อเอาคะแนนเนี่ยมารักษายอด หรือเราจะซื้อสินค้าแล้วโฮคะแนนไว้ก่อน โฮคะแนนหมายความว่า เราซื้อสินค้าเนี่ยเราได้ พี วี มาแต่ พี วี เนี่ยเดี๋ยวเราถือไว้ก่อน เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปแจงคะแนนให้ใคร หรือว่าเราจะเอามารักษายอดก็จิ้ม โฮ พี วี นะครับ เบื้องต้นแนะนำว่าเลือกเป็น โฮ พี วี ไว้ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าเราสามารถแก้ไขได้อะกดเป็น โฮ พี วี แบบนี้ เที่ยวนี้หน้าต่อไปก็คือวิธีการรับสินค้านะครับ ให้เรามาจิ้มที่ drop down ตรงนี้นะครับ เราสามารถรับสินค้าได้ก็คือสำนักงานลาดพร้าว หรือว่าจะให้เขาจัดส่งนะครับ ก็คืออันนี้ในประเทศไทยนะครับ ในแอปธนาคารของประเทศอื่นนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีนะฮะรับที่สาขาของประเทศนั้นๆแล้วหรือว่าจัดส่งนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะสมมติว่าพี่กบต้องการแบบว่าให้จัดส่งพี่กบก็จิ้มจัดส่งแบบนี้ พอจิ้มจัดส่งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ของเราครับ ตอนที่เราสมัครมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดนะครับ กดต่อไปนะครับ พอเรากดต่อไปเสร็จปุ๊บนะครับ จะเข้าสู่หน้าการสั่งซื้อสินค้านะครับ ตอนนี้เราก็ไปเลือกซื้อสินค้าได้เลยอ่ะสมมติว่าพี่กบต้องการซื้อกาแฟหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็จิ้มไปค่ะใส่เลขหนึ่งเข้าไปแบบนี้อ่ะซื้อหนึ่งอย่างนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่าง มันจะมีคะแนนขึ้นมาแบบนี้ ล่างสุดนะครับ นี่เขาก็จะมีขึ้นมาว่าคุณซื้อสินค้าหนึ่งรายการนะจำนวนยี่สิบคะแนนนะครับ ค่าจัดส่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ค่าจัดส่งห้าสิบบาท รวมสองร้อยสี่สิบเก้า ในระบบของ Lion Mall นะครับ เราซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครับ ขอให้เกิน สองพัน บาทขึ้นไปในบิลนั้นนะครับ เขาจะจดจัดส่งฟรี แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อไม่ถึง สองพัน นะครับ จะเสียค่าจัดส่งนะครับ ตามขนาดของมัน หนึ่งกล่อง ห้าสิบ สองกล่อง หกสิบ สามกล่อง เจ็ดสิบ อะไรฮะ แบบนี้ไล่ไปนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เราดูค่าขนส่งตามตรงนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีที่อยู่ในการจัดส่งนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดบันทึกนะครับได้เลยนะครับ ตอนนี้ของพี่กบเองเนี่ย ในเมื่อกี้เนี่ยพี่กบไม่ได้เติม มันมีเงินอยู่แค่ สองร้อยสิบเจ็ด บาทนะฮะ แต่ราคาสินค้ารวมแล้วเนี่ยมัน สองร้อยสี่สิบเก้า ตรงนี้มันจะขึ้นตัวสีแดงว่า e-credit คุณไม่พอนะ เราต้องไปเติมให้ครบก่อนนะครับ อันนี้ในเรื่องของขั้นตอนการสั่งซื้อ เข้าใจช่วยกดแปดให้หน่อย ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ทุกคนสามารถทำเองได้เลย พอเราสั่งซื้อสินค้าเสร็จปุ๊บนะครับกดตรงบันทึกตรงนี้นะบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็คือคุณซื้อสำเร็จนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ถ้าเราโฮ พี วี ไว้นะครับ ถ้าเราโฮ พี วี ไว้นะ เราโฮ พี วี ไว้เนี่ย ตรงเนี้ยตรง พี วี โฮ เนี่ยมันก็จะมาขึ้น มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ พี วี โฮ เนี่ยตรงนี้เราโฮ พี วี ไว้ อันนี้คือการขั้นตอนการซื้อสินค้า พอเข้าใจไหมฮะ